สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาดู ไก่กินข้าวนะคะ เอาข้าวให้ไก่ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยเอามาหั่นนะคะ ลำแล้วก็เข้าไป แล้วก็ให้ไก่นะคะไก่กุ๊กกุ๊ก ร้อนๆแบบนี้ได้กินต้นกล้วยก็เย็นชื่นใจนะคะเห็นไหม อ่ะกินไปลูก นู่นใส่กันแล้วก็มีทางนู้นเนาะนะ นั่น ให้ยังกันลูก อ่าฮะฮะ มาเด้อมานี่มา คักกินทั้งหมาทั้งไก่แบบเนี้ย